สวัสดีครับ คลิปที่สองนะครับ ตอนเย็นของวันนี้นะครับอ่ะอยู่กับผมนะครับน้าเอกช่องรอกตกปลามือสองญี่ปุ่น Shimano Daiwa Abu นะครับ ตัวนี้เป็นรอกทรงกลมนะครับ แนววินเทจนะครับ ขายแต่รอกทรงหยดน้ำมาหลายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้มาแนววินเทจบ้างนะครับ เดี๋ยวลูกค้าสายวินเทจผมจะหนีหมด <laughs> อ่ะตัวนี้ก็เป็น Abu นะครับ Ambassador นะครับ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ซี นะครับ สวีเดนนะครับ เบอร์ สี่พันห้าร้อย นะครับ หน้าแคบ หน้าแคบนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็อย่างว่าเนาะ มันไม่ค่อยเห็นกันง่ายๆนะครับ มันเป็นรอกแนวสะสมนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครจะเอามาใช้กันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันเลยนะครับ แขนนี่น่าจะเป็นแขนแต่งนะครับ แขนเดิมมันน่าจะเป็นหมุนอันเดียวหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ แต่ก็ขายแบบนี้เลยนะ ตามสภาพแบบนี้เลยนะ ตัวนี้มีแต่รอกนะครับ ไม่มีกล่องนะครับ มีแต่ตัวรอกเลย ได้มาจาก ได้มาจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ดูฝาฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะหมุนรอบๆให้ดูนะครับสีทองนะครับ แชมเปญโกลด์นะครับ นี่ขึ้นตู้งามๆเลย ใครสะสมรอกพวกนี้อยู่นะครับ หายากแน่นอนครับ นานๆทีจะเจอนะครับ นานๆทีจะเจอนะครับ สีทองนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ รอกสวย ตัวนี้สวยสะอาดมากเลยนะครับ อ่ะ ฝานะครับ ฝาปรับ ปรับหน่วงนะครับ โลโก้ก็ยังสวยนะครับโลโก้ก็ยังสวยนะครับ นี่ ถ้ามีกล่องมีอะไรด้วยนี่โอ้โหสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะตัวนี้ สวยเปล่าสวยเปล่านี่โครงก็ยังเงาเงาอยู่นะครับ มาดูเลขโครงกันนะครับ เก้าศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ แบบนี้เลยแบบนี้ กดสปูลนะครับ ระบบเบรก มีคลิกเสียงนะครับตัวนี้สองหน่วงนะครับสองหน่วงนะครับ เบรกก็ปกติ การตีกลับก็ปกตินะครับรู้สึกว่าจะเป็นนกกระจอกมั้งเนี่ย น่าจะใช่นะครับการตีกลับเป็นระบบหัวนกกระจอกนะครับ น่าจะใช่นะครับ ตีแขนเปล่าแบบนี้ อุ้ย เกือบงานเข้าแล้วล่ะ ตีแขนเปล่านะครับประมาณนี้นะครับ รอกดีอ่ะรอกสวยอ่ะ ไม่ต้องลองอะไรมากนะครับรอกสวยอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดดู ข้างในเลยดีกว่า ว่าจะสวยเหมือนข้างนอกหรือเปล่า อ่ะสปูลหลอดนะครับ สปูลหลอดนะครับนี่ลูกปืน จระบี เม็ดหน่วงมีเต็มนะครับ นี่ฝาห้องเครื่อง โครง โครงก็ยังเป็นสีทองเลยนะครับนี่ ยังเป็นบูทอยู่เลยนะครับยังไม่ใช่ลูกปืนนะครับ จระบีแน่นๆเลยนะครับจระบีเห็นไหมที่เฟืองพลาสติกนะฮะเฟืองตัวเกียร์นะครับเห็นไหม รอกเขาไม่ได้ใช้งานนะครับรอกพวกนี้เป็นรอกเก็บนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการสึกหรอนะครับไม่มีนะครับ เต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับรอกเก็บนะครับเป็นเป็นรอกสะสม ตีเหยื่อปลอมก็ได้นะตัวเนี้ย ตีเหยื่อปลอมก็ได้นะ ก็ลื่นระดับ หนึ่งนะครับก็ มันไม่ใช่ลูกปืนอะเนาะ อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับอ่ะดูรอบๆอีกทีนะครับ มีตัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับมีตัวเดียวนะครับ ดูความสวยกันอีกที อ่ะแบบนี้ ตัวนี้นะครับผมขอขายราคา แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนะครับตัวนี้ อ่ะขายได้ก็ขายนะครับขายไม่ได้ก็ ผมเก็บไว้เองได้นะครับขอขายที่ราคา แปดพัน บาทนะครับ นี่ แบบนี้เลยแบบนี้เลย ตรงนี้มีจุดๆหน่อยนะ ดูชัดๆใกล้ๆกันนะครับ ภายในก็ดูแล้วนะครับเต็มร้อยเลยนะครับรอกไม่ได้ใช้งานนะครับรอกเก็บนะครับ รอกนอนตู้นะครับอ่า มีรอยตรงนี้นะครับจุดหนึ่งนะครับนี่ นอกนั้นก็ปกตินะครับ อ่ะดูใกล้ๆกันขนาดนี้กันนะ ดูกันใกล้ๆขนาดนี้กันนะ อ่ะ สนใจก็ทักมาจับจองกันได้นะครับ จะว่าราคาสูงไหมก็ไม่สูงนะครับต่ำไปไหมก็ไม่ต่ำนะก็ราคาผมคิดว่าราคาประมาณนี้กำลังดีนะครับ แปดพัน บาทนะครับ ปรับสองหน่วงนะครับตัวนี้ ก็คิดว่าไม่ถูกไม่แพง ราคากำลังดีนะครับ ใครจะรับก็ทักมานะครับผมจะวางลิงก์เพจไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ช่อง YouTube นะครับลูกค้าใหม่ก็กดลิงก์แล้วก็ ทักข้อความมาเหมือนเดิมนะครับผมจะวางลิงก์ไว้ที่ลิงก์คอมเมนต์นะครับทุกคลิปเลยนะครับลูกค้าใหม่วิธีซื้อก็กดลิงก์แล้วก็ทักข้อความมานะครับ มีตัวเดียวมีแต่รอก แบบนี้เลยนะครับ แปดพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ อ่ะสนใจก็ทักข้อความมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ